สวัสดีครับผม
ครับ
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับผม Navigator นัทครับ
ผม Navigator เบสครับ
และ Navigator โจเซฟครับ
วันนี้พวกเราสามคนมาอยู่กันที่ไหนครับเบสครับตอนเช้านี้
หมู่บ้านห้วยตึงเท่าครับ
ห้วยตึงเท่า
โอ้ย
อันนั้นมันอยู่เชียงใหม่อันนั้นมันอยู่เชียงใหม่
จำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ชื่ออะไรที่ไหนนะครับ
หมู่บ้านห้วยเสือเท่าครับ
ห้วยเสือเท่านะครับผมเป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงครับผม วันนี้เราเลยเพิ่งมากันตอนนี้เวลาแปดโมงใกล้จะแปดโมงแล้วเราตื่นกันหกโมงนะครับผมอาบน้ำแปรงฟัน
อากาศไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่
ถูกต้อง
อากาศเย็นๆสบายครับผม
ดูนะครับดูจากหมอก
ใช่แล้วครับ
หมอกและควันหมอกและควัน
โดยปกติกันจะไม่ตื่นนะครับ ขนาดไปเรียนยังไปไม่ได้เลย
หมอกพิษอ่ะต่อนะครับวันนี้ ก็เป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงนะครับซึ่งบรรยากาศนี่
เต็มไปด้วย
หมา
สุนัข นะฮะ โอ้ด้านล่างด้านล่างก็จะมีของขายนะเดี๋ยวยังไงก็ตามชมแล้วกันนะครับผม
แล้วที่ขายจุดขายที่นี่
ฮะ
จุดขายที่นี่
จุดขายของที่นี่
กะเหรี่ยงคอยาว
ใช่แล้วแล้วก็สัมภาษณ์กันดีกว่าว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจนี้ไม่ทำงานเหรอครับ
ดีใจมากๆเลยที่เรามาเที่ยว นะครับผมอ่าเดี๋ยว ตอนนี้ก็จะใกล้แปดโมงแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันดีกว่าว่าจะมาดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงแล้วกันนะครับผม
โอเค
เราไม่บอกนะครับวันนี้เป็น
โอเค
ติดตามดูแล้วกันใน Navigator
เนเกเตีย
โอเค
ครับ
อ่ามาแล้วครับตอนนี้เราจะพาไปชมหมู่บ้าน
เรามาถึงทางลงแล้วที่ด้านล่างจะมีของขายนะครับผม
ตอนนี้
มาพบกับลูคีเมียกันดีกว่าครับว่า
คือตอนตอนนี้พิธีกรเรา ทำสองคนแล้วกลายเป็นลูคีเมียเป็นทั้งสองคนนะครับ
มาดูสถานที่แรกกันเลยดีกว่าเป็นขายกระเป๋า
นี่ครับ
กระเป๋าพื้นเมือง
เราอาจจะสงสัยว่าทำไมบุญน้อยมีปลาเก๋าขายด้วย
แบบเฮ้ย
กระเป๋า
กระเป๋า โอ้หมู่บ้านนี้ชื่อหมู่บ้านอะไรนะ
หมู่บ้าน
ห้วยเสือเท่า
ห้วยเสือเท่าห้วยเสือเท่า นะครับ
สินค้าหลากหลาย
มีของพื้นเมืองขายมากมาย
ของพื้นเมืองครับผม
มีของพื้นดินไหมครับ
มีของพื้นดินนะครับ
ไม่ครับส่วนมาก
ต้นหญ้านี่นะครับก็จะเป็น ต้นเข็มเล็ก
แต่ส่วนมากในนี้จะเป็นของพื้นโต๊ะครับ
ทำไมครับ
เพราะวางอยู่บนโต๊ะ มาแล้วครับเนี่ยนะครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศภายในอาจดู
เอามองเห็นบรรยากาศด้วยเหรอ
แพนกล้องให้ดูด้วยนะครับว่ามีอะไรบ้าง
อ๋อเหรอ
แต่ดูมากไม่ได้นะครับผมผ่านผมผ่านมาพันแปดร้อยกว่าโค้งผมไม่ให้คุณดูเยอะครับ
ๆเดี๋ยวคุณจะไม่มา
ใช่ครับ นี่ครับบรรยากาศโดยรอบ สวัสดีครับอ่ากลับมาพบกับ Navigator Base นะครับ อาจสงสัยว่าวันนี้ Navigator ทั้งสองคนไปไหนอ่าเรากำลังเที่ยวชมหมู่บ้านกะเหรี่ยงนะครับ ดูจากสัญลักษณ์นี่ดูที่ Navigator นัดนี้ครับนี่แหละครับเป็น อ่าที่ใส่คอ ซึ่งออกถอดมานี่หนักมากนะครับโอ้โห
ใช่ประมาณห้าโล
ใช่หนักหนักจริงๆใช่
เราหนักไปอันนี้ อ่านี่ก็คือการเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวบ้าน ชาวกะเหรี่ยงนะครับโอ้ยบอกว่า ต้องลองมาใส่ดูมันหนักจริงๆอันนี้เราแค่เชือกพันนะครับผมแต่ถ้าใส่คอนี่ต้องหนักมากแน่เลย
คนอาจจะมองว่าโอ้ยน่าจะแบบไม่หนักเออเบาๆ
โอ้หนักนะครับเป็นเหล็กนะครับ
นี่ครับโอ้โหเหล็กแข็งจริง
ดูนะครับดูดูภาพบรรยากาศนะครับผมตรงนี้เป็น ร้านขายของของชาวกะเหรี่ยง
ๆความคลาสสิก
ที่ที่สำคัญเนี่ยมีเอกลักษณ์มากเลยมีพริกกะเหรี่ยง
ใช่
พริกที่เขาทำเองและตำเองด้วยโอ้โหเขาบอกว่าเผ็ดมากๆแตะลิ้นไปทีนี่ชาเลย
ใช่ที่เป็นขึ้นชื่อกันนะครับพริกกะเหรี่ยง
อันนี้ก็จะเป็น
นี่ครับกันไปแย่งกีตาร์ กันไปแย่งกีตาร์เขาเล่น
ลูคีเมีย นี่เห็นบอกว่ามีของขายมากมายไม่ว่าจะเป็น
เป็นแม่เหล็ก
ไม่สังเกตนะครับ อันนี้เป็นการทอผ้านะครับ การทอผ้าของเขา
ทอผ้ายังไงครับ
เท่มากเลยนะครับ ไม่ไม่ใช่
ก็ยังจะเล่นต่อครับ
กลับด้านนะครับอันนี้ครับนั่งทอวิธีการนั่งทอจะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นการทอผ้า ต้องบอกว่านี้ตอนนี้หนักมาก
พูดสิพูดสิเอกลักษณ์ที่ที่ไปนี้คือต้องมีหมอกด้วย
ต้องมีหมอกพิษด้วยนะครับและนี่คือแหล่งหมอกพิษที่ดีที่สุดของเมืองไทย
ทำไมต้องว่าเพื่อน
ทำแกงเพื่อนอ่ะเดี๋ยวตอนนี้แล้วหลังจากนี้เราก็จะไปกินข้าวกัน
ใช่เมื่อกี้เราบอกว่าเราจะไปกินข้าวเรายังไม่ได้กินครับตอนนี้เราก็ยังเดินไม่ได้กินเดี๋ยวเราจะไปกินนะครับเดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ โอ้โห มากันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ผมเนวิเกเตอร์นัทครับ
แนะนำทุกตานะครับผมเบสครับ
<laughs> ตอนนี้เวลาใกล้จะเที่ยงแล้ว ตอนเที่ยงแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะเราอยู่ที่ไหน
มาอยู่กันที่ภูโคลนครับผมภูโคลน
และข้างหลังเรานี่คือ
บ่อโคลน บ่อโคลนเจ็ดสิบองศาเลยทีเดียวนะครับเขาบอกว่าร้อนมากๆเลย
ใช่เมื่อกี้เราไปแช่มาแล้ว
มันมีสารซัลเฟอร์ด้วยซึ่งกลิ่นค่อนข้างเหมือนไข่ต้มมากๆเลย
เขาเรียกว่าแก๊สไข่เน่า
แก๊สไข่เน่าครับบ้านแล้วนะฮะวันเมื่อกี้เมื่อกี้เราไปทำอะไรกันมาบ้างเบสเราไปพอกหน้า
พอกหน้าพอก
พอกหน้าด้วยโคลน
อะไรนะแช่น้ำแร่
แช่น้ำแร่แช่ตีนนั่นเองแช่ตีนแต่คืออันนี้แช่ตีนไม่ธรรมดาเพราะว่าไม่มีปลา
ใช่ไม่มี
ถ้ามีปลาตอดปลาคงอยู่ไม่ได้เพราะมันร้อนมากตีนขึ้นมาตีนแดงเลยทีเดียว
ถูกต้อง
นะก็เมื่อกี้ไปพอกหน้ามาแล้วมีขัดหน้ามีอะไรด้วย
ไปนวดไปนวด
มีไปนวดนวดหน้าด้วยฝ่าเท้า
ใช่ว่าบ้าไปแล้วอย่างนั้นไม่ใช่
นวดหน้าด้วยตีน
เพื่อนซื้อเอา
นะ โอ้โหก็บอกว่าวันนี้สนุกมากเลย วันนี้เป็นที่เที่ยวที่สอง
ใช่ที่เที่ยวที่สอง
หลังจากที่เราไปที่
ไปรับประทานอาหารมาเมื่อกี้
ถูกต้องนะมาที่ภูโคน
หลังจากเมื่อเช้าเราพาไปหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาว แล้วเรามากินข้าวแล้วตอนนี้เรามาที่ภูโคนแล้วต่อไปแล้วครับนะเราจะไปที่ไหนครับ
เราจะไปที่ไหนกันดีครับ น้ำตกปะ
น้ำตกครับไป
น้ำตกผาเสือ
พอมาพอมาร้อนแล้วเราต้องไปแบบเย็นๆไปบรรยากาศ
ใช่
ชุ่มฉ่ำ
นี่ตอนนี้ Navigator โจเซฟครับโจเซฟ
ตัดไปไปโจเซฟครับ
โจเซฟครับ
นี่ครับโจเซฟ
หลังจากที่พอกหน้ามารู้สึกทำให้หน้าเป็นยังไงบ้างครับผม หน้าจากการพอกมาแล้ว
ดูหล่อขึ้นอ่ะ
โอ้โหเห็นไหม
ธรรมชาติใช่ไหม
ใช่แบบโอเคเลยนะ ถ้าอยากลองก็อยากให้มาลองกันดู
หลังจากที่เมื่อกี้บอกไปหลังจากนวดมาแล้วเนี่ยนวดด้วยฝ่าเท้าเนี่ยมันจะทำให้หน้าดูนุ่มขึ้น
อันนั้นนวดตีนครับไม่ใช่นวดหน้า
เอานวดนวดตีนเหรอ
ครับ
นวดตีนกัน
ครับ ถ้าสมมติเพื่อนคนใดสนใจที่จะมาพ่อโคนเรามีอะไรแนะนำให้เขามาไหมครับ ที่แม่ฮ่องสอนนี้
นั่งนั่ง
นั่งรถมาดีกว่า
อ๋อเพราะไม่พูด
ว่านั่งขึ้น
ไม่บอก
เครื่องบินดีกว่า
ไม่ไม่บอกเขาเหรอครับว่า
มีแนะนำให้แนะนำให้รอให้ถนนมัน
มัน
ตรงก่อน
ตัดเป็นเส้นตรงไม่ต้องมีโค้ง
หรือมีเครื่องบินมาถึงอะไรเงี้ยก็
ถูกต้อง
จะดีมากผมจะมาทุกปีเลย
คือพูดง่ายๆก็คือปีนี้เราจะเป็นปีสุดท้ายแล้วเราก็จะไม่มาแล้วเพราะว่ามัน
อันนี้ผมพูดจริงนะผมไม่มาแล้ว
เราจะมาอีกทีก็ต่อเมื่อถนนทั่วจังหวัดตัดเป็นเส้นตรงเพื่อมาความสะดวกนะเดี๋ยวต่อไปเราจะไปกันที่ไหนแล้วเดี๋ยวติดตามชมกันอีกทีละกันใน
ไอ้เหี้ยเหม็นหมา
มน แชร์สำหรับวันนี้
ครับสามร้อยหกสิบองศา
สวัสดีครับ
ต่อครับ
สวัสดีครับครับพบกับพวกเราเรา Navigator นะครับวันนี้เรามาเจอกันอยู่ที่
น้ำตกผาเสือครับ
อ่าฮะอ่ายังอยู่ที่แม่ฮ่องสอนกันอยู่นะครับผมการรู้ประวัติความเป็นมาหรือเปล่าครับของน้ำตกผาเสือเป็นยังไงบ้างน้ำตกผาเสือครับได้ยินมาว่านะครับว่าต้นน้ำต้นน้ำเลยมาจากประเทศพม่าพม่าโอ้โห
มาไกลเนี่ย
แต่แต่ความรู้ไม่ได้มีเท่านี้ครับปลายน้ำอยู่ที่ไหนฮะ
ไปน้ำอยู่มาเลเซีย
ไกลมากนะพ่อปลายน้ำอยู่ที่ไหน อยู่เนี่ยฮะ
นะครับไปน้ำ
นะเขาบอกบรรยากาศดีมากอากาศเย็นสบาย
ใช่แต่แต่เหงื่อแตกเลยครับ
ใช่เพราะว่าปีโอ้ยกว่าเราจะมากันได้นี่
ดูครับดูบรรยากาศครับเราต้องปีนขึ้นน้ำตกแล้วตอนนี้โอ้โหดูครับโอ้โหหลายคนมาไม่ได้ไม่ถึงเราครับเพราะเราปีนมาสูงสุดแล้ว
มาโอ้ตอนนี้บรรยากาศสวยมากด้านหลังด้านหลังของผมครับ
เสียงบรรยากาศซาบซ่านะครับโอ้โห
ตอนนี้เวลาเที่ยงนะครับเที่ยงสี่สิบเที่ยงสี่สิบแล้ว
ได้
หลังจากที่เมื่อสักครู่เราไปกันที่ไหนมา
ไปกันที่
โคนโคน
โคนพ่อขอเสร็จเรามาล้างออกด้วยน้ำตกเนี่ยครับ
โอ้โหหน้านี่ใส่คลิกดูดูนะครับสปอนเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม
หลุมหลุมครับโอ้โหจะมีนะครับ
อ่ะนะตอนนี้
ไปเสร็จเดี๋ยวเราจะ
จะลงเล่นน้ำแล้วครับจะลงเล่นน้ำตอนนี้พวกเราเตรียมชุดว่ายน้ำมาหมดแล้ว
แต่ตอนที่เราใส่ ที่เราอาจจะไม่ให้คนเห็นครับ
ไม่ไหว ครับครับเดี๋ยวสถานที่ที่เราจะไปต่อไปนี่คือที่ไหนครับ
หมู่บ้าน รัก ไทยครับ
คุณตา เราเป็นคนไทย
ได้แล้วเดี๋ยวคืนนี้เราจะทำการพักที่ หมู่บ้านรวมไทยรวมไทยครับ ได้แล้วครับ ครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขอไปเล่นน้ำก่อนนะครับ
แล้วต่อมาเสือไป
ไปแล้วครับหนึ่งสองสาม